แต่ถ้ามันมานะถ้า1มันมานะ10ไม่รู้ละ10อาจจะมา17ก็ได้ มันมาแล้ว18 19ไง10มันมาแล้ว17 18มันสิมาอีกวะ12มันมาแล้ว12มันก็อยู่ในเนี่ยเห็นไหมเลข2มา12มันมาแล้วเหลืออยู่ตัวไหนไม่มา18มาแล้ว19ก็มาหรือสิมา17ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ ใช่ไหม ทิ้งไว้หน่อยก็ดีติดไว้หน่อยสักนิดสักหน่อยสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะเผื่อไว้นะ เริ่มหลายตัวแล้วเด้อแอดเด้อคอยตามบ่ได้เด้อคอยตามบ่ไหวเด้องบน้อย <laughs> แอดว่างบน้อย แต่คือหมายความว่าถ้าเรามา สิ่งที่ผมพูดหมายถึงว่าให้ดูกันไว้ก่อนชอบก็ตามไม่ชอบก็ตาม อ้าวพูดไงชอบก็ตามหมายถึงว่าถ้าเราชอบแบบนี้มันจะมาไหมเราวิเคราะห์ดูไงพฤติกรรมของเขามันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ถ้าเอ๊ะ อาจจะมา18หรือเปล่าอาจจะมา1เราก็มาดูเทียบสถิติหรือเทียบสูตรอื่นๆว่าเฮ้ยมันมีไหมสูตรนี้มันมีเฮ้ย1 1 4มันมาเฮ้ย14มันมีเว้ยใช่ไหม14มันยังไม่มา12มาแล้ว13ยังมา1อย่างเงี้ย18 17มาแล้ว10มันก็มาแล้วนะ1 1 1 1 2ไม่มามาแล้ว13ยังไม่มา14ยังไม่มา15ยังไม่มา16ไม่มา17ยังไม่มา18มาแล้ว19มาแล้วแบบนี้ หาแบบนี้ หาแบบนี้ มันจะง่ายขึ้น เป็นขาดการขาดเต้าอีกละ <laughs> อ่ะให้ดูเลขสถิติตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเผื่อเราจะพิจารณาว่า สิ่งที่ผมพูดไปแล้วจะมองเห็นชัดไหม นะจะมองเห็นชัดเจนไหมแต่ถ้ามันมาหรือมันจะมาตัวเก่าก็ไม่รู้นะเฮ้ย19โยกมานะ หรือจะมาแบบนี้ ไม่แน่